ข้อดีของปลาหมอคางดำก็คือทำให้คนที่บริโภคแล้วฉลาดหลักแหลม อ่ะ ซ้ำชั้น ป.2 มา 9 ปีแหละ จะได้เลื่อนชั้นก็เพราะปลาหมอนี่แหละ กินแล้วบ่ ทดสอบได้ 2 บวก 2
เป็น 6
หึ
เป็น 6
พ่อมึงบ่ เอาไหม อาจจะกินน้อยเกิน อาจจะกินเข้าไปอีก 3 บวก 3
เป็น 4
4 โปรตีนน้อย โปรตีนมันอยู่ใต้ท้องนี่ ตัวที่ทำให้ฉลาด ไม่พลาดแน่นอน เอาง่ายๆเลย 1 บวก 1
เป็น 4
เป็น 4 ไม่แน่ เฮ้ย มึงตบลูกกูทำไมตาม อาจจะไม่เก่งคณิต แต่สุภาษิตคำพังเพยนี่ อันดับ 1 ของห้อง น้ำมา
ขนของกลับ
ขนของกลับ น้ำลด
น้ำลดขนของหนี
ขนของหนี น้ำขึ้น
น้ำขึ้นให้รีบขึ้น
ให้รีบขึ้น เห็นช้างขี้
เก็บขี้ช้าง
เก็บขี้ช้าง เข็นครก
เข็นครกเหนื่อยจังเลย
กูว่าบ่เกี่ยวกับปลาหมอดอก
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
เอาอีกอันหนึ่ง ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
สาวไส้
สาวไส้ ย่างกินแซ่บแซ่บ
รักวัวให้ผูก
รักลูกให้สั่งสิ
รักลูกให้ตี
อ๋อ
โอเค กูว่าบ่เกี่ยวกับ
มึงตบกูบักนี้
บ่เกี่ยวกับปลาดอก เกี่ยวกับสมองมันเท่านั้น
น้ำมา
น้ำมา ปลากินมด
น้ำลด
มดกินปลา
ช้างขี้
ให้รีบตัก
โอ้
เก่ง
ช้างขี้
ให้รีบตัก
น้ำไป
ให้ปิดวาล์ว
ฉลาดขนาดวะกู